แล้ว อันนี้คือแล้วเด้อจ้า แซ่บแห้ง แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟัก เออ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งสีสันน่ะ เบิ่งสีสันมันโดดบุบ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 อะ ตักให้เบิ่ง สิลงคลิปเรียว <laughs> ให้คน ให้คนเหลือใจ ให้คนอยากกินจังซี่นะ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองอ่ะเนื้อเน้นๆนะจ้าพี่น้อง ลงทุนแค่ร้อยกว่าบาทจบเลยเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พี่ว่านสิมาแบ่งปันวิธีเฮ็ดแกงเขียวหวานนะจ้า แกงเขียวหวานไก่ฟัก อันนี้คือหัวกะทินะจ้า พี่ว่านสิใส่อ่ะไก่หนึ่งโล ไก่หนึ่งกิโลแล้วก็แล้วก็พวกเครื่องเคียงเนาะ พี่ว่านสิใส่กะทิครึ่งกิโลด้วยจ้ะ กะทิเปิดกะทิ ใส่พริกแกงสองขีดด้วยจ้ะ ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองหรอก ซื้อมาใส่พริกแกงร่วมด้วยจ้ะ ขาดบ่ได้ด้วยจ้า พี่ว่านน่ะกะกาปินะคะ กาปิเคยของพี่วันเอง ใส่เข้าไป ให้มันหอมๆนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปซื้อเขาบางเทื่อเขาเอากะปิบ่ได้ให้เฮาเฮากะปิอย่างเดียวประมาณหนึ่งช้อน ผัดเลยค่ะผัดให้กะทิแตกมัน ผัดให้กะทิแตกมันเลยจ้ากะทินี่ครึ่งกิโลมื้อนี้สิกินกะทิสดนะจ้าเอาไปผัด เอาไปผัดก่อน มื้อวันนี้กินกะทิสดนะคะกะทิสด อยากกินกะทิสดสดผัดเลยค่ะ วิธีทำแกงเขียวหวานให้อร่อยนะคะ เพราะว่าคันมันเฮาเฮ็ดน่ะนะคันมันเฮาเฮ็ดเองน่ะเครื่องแกงเครื่องปรุงเครื่องหยังน่ะเฮาเฮ็ดมันแซ่บอยู่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องผัดเข้าไปผัดพริกให้หอมนะจ้ะจ้าพอพริกแกงหอมกับกะทิเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็มาใส่ไก่ผัด ไก่กิโลกว่าๆเฮ็ดหลายๆเลยเฮ็ดทีหนึ่งหม้อใหญ่ๆเลย ไก่เฮานี่ก็ต้องเอามาผัดด้วยจ้ะให้มันหอมให้มันหอมเครื่อง เครื่องน่ะกะกะบ่มีหยังอ่ะอ่ะพริกกับพริกแกงรวมนะจ้ะใส่รวมสองอย่างร่วมกันแล้วก็เฮากะเฮากะใส่กะปิลงไปผัดแล้วจ้ะแกงเขียวหวานนะจ๊ะถ้าว่ามันสิไหม้เฮาก็ใส่หัวกะทิลงไปใหม่ผัดผัดให้มันหอมๆนะจ๊ะให้มันสุกให้ไก่สุกก่อนให้ไก่สุกก่อนนะจ๊ะเนี่ยผัดให้ไก่สุกเลย ซื้อมาง่ายๆแบบว่าเฮาเฮ็ดแม่นบ่เฮาเฮ็ดแบบว่า อ่าเฮาเฮ็ดอ่าไก่ น้ำยากินเอง จั่งใดก็แซ่บ ผัดไปเด้อจ้ะ มันสุกพอมันสิสุกแล้วเฮาก็ค่อยอันนั้น แต่ว่าเขาสับไก่แบบใดสิใหญ่กะด้อกะเดี้ย เนี่ยจ้ะผัดไปจนว่าให้มันสุกเด้อจ้ะแล้วก็อ่าใส่ปรุงเครื่องลงไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าเฮาสิใส่หยังผงนัวหน่อยนึงผงนัวนิดนึง คือว่าคันเฮาปรุงเครื่องลงไปเลยนะมันสินัวไปนำเนื้อไก่เด้อพี่น้องน้ำปลาแล้วแต่เฮาเด้อผู้ใดกินเค็มก็ใส่เค็มผู้ใดกินบ่เค็มแต่พี่วันกินบ่เค็ม ผัดลงไป อ่าขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาลนะจ้าพี่น้องน้ำตาลต้องใส่น้ำตาลต้องมาแล้วนี่ ใส่น้ำตาลให้มันแบบว่าประมาณช้อนหนึ่งพี่ว่าเพราะว่า มันหลายอ่ะเฮาต้องใส่ประมาณเฮาก็ต้องใส่หลายๆตามปริมาณไก่ด้วยจ้าพี่น้องผัดกันนี่ ผัดจนว่าให้สุกเลยเด้อจ้ะ เนี่ยเฮาใส่เครื่องมันแล้วแม่นบ่มันก็สิหอมเข้าไปนำกันเลยแม้แต่กะปิอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเฮาใส่ไปเลยจ้ะ เนี่ยมันก็สิหอมอ่ะเห็นบ่แกงเขียวหวานไก่ นะ ผัดไป พอมันสุกแล้วเด้อจ้าพี่วันก็สิตักใส่หม้อเพื่อสิไปแกงต่อเด้อจ้าพี่น้องเอามาผัดในกระทะมันสะดวกสบายกว่ากัน ตักใส่หม้อแล้วเด้อจ้าพี่น้องเฮาก็ใส่หางกะทิหางกะทิเฮาเฮาซื้อกะทิมาแบบกะทิแบบว่า มื้อนี้บ่ได้กินกะทิกล่องเด้อจ้าอยากกินกะทิแบบว่า แบบนี้ อยากกินกะทิอันนี้นะ อ่ากะทิ เนี่ยจ้าหน้าตาก็สิน่ากินประมาณนี้ วันที่นี่เฮาไก่ใส่เนาะ สิประมาณนี้เด้อจ้ะ ค่ะใส่ฟักลงไปเลยเด้อจ้ะแล้วก็ต้มไปนำกันเลยให้มันเปื่อยไปนำกันเลย ใส่ฟักน่ากินบ่พี่น้อง แกงเขียวหวานพี่วัน เดี๋ยวสิมากินลงคลิปนะ เนี่ยเฮาก็ต้มไปบ่ต้องไปใส่น้ำหลายดอกเฮากินเองอะเนาะ ใส่น้ำหลายมันก็สิ บ่แซ่บ ใส่เนี่ยรอเด้อจ้ะแกงไก่เขียวหวานใส่ฟักซิมเบิ่งแหน่ ซิมในทัพพีใหญ่ๆนี่แหละ อืมแซ่บแล้วจบข่าวเลยอะ อันนี้เบิ่งหน้าตาเด้อจ้ะมันกำลังสิเดือดถ้าว่าเฮาเฮ็ดจากอ่าต้มไปก่อนเด้อจ้ะตุ๋นไปจนว่าไก่กับฟักสิเปื่อยเฮาค่อยมาใส่พวกเลือด แล้วก็ใส่ผักเครื่องเคียงมันเนาะจ้ะแล้วก็โรยกะทิไปจั่งซี้แหม อันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้า สุกแล้วฟักแบบว่าจากเพิ่นเป็นสีขุ่นๆมันก็สิเป็นสีใสๆอันนี้คือฟักสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เคล็ดลับ นี่ฟัก ค่ะแล้วก็ ใส่เลือดจ้าเลือดเฮาใส่ลงไปเลย เลือดเฮาพอมันเดือดนี่เฮาเฮาใส่เลือดมันก็บ่คาวเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปให้หมดเลย ใส่เลือดเข้าไปเด้อจ้า รอแป๊บหนึ่งให้สุกให้เลือดแต่เลือดเพิ่นสุกแล้วล่ะว่า ก็รอแป๊บหนึ่งแกงเขียวหวานเย้ ยั่วยั่ว เดือดแป๊บหนึ่งก่อน เดือดปักปัก อันนี้ก็คือแล้วเลยเด้อจ้าเลือดก็สุกแล้วบัดที่นี่ขาดบ่ได้ก็คือว่าตัวนี้เด้อจ้า อ่าจ้าจ้าของแซ่บมันสิเฮ็ดให้หอม บักพริกน่ะบักพริกน่ะบักพริกเม็ดแดงหาบ่พ้อบ่มีก็เลยใส่บักพริกหวานเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อของพี่ว่านน่ะ เบิ่งเด้อจ้า จับกล้องผู้เดียวเด้ออัญญาวากันเด้อ มันนั่นนั่นเนี่ยนี่มันสิแซ่บ มันสิแซ่บกับอีจับกล้องผู้เดียวนี่แหละ แล้วแม่นบ่ พอใส่ตัวนี้เรียบร้อยเนาะพอเราใส่ตัวนี้เรียบร้อยเราก็ เทกะทิลงไป เทกะทิลงไปโลดหัวกะทิ หัวกะทิเด้อจ้าพี่น้องหัวกะทิ เนี่ยมันมันสิแซ่บนะหัวกะทินี่แหละเพราะว่าอันไก่มันก็มันอยู่แล้วกะทิครึ่งกิโลก็พอละพี่น้อง นี่เห็นบ่ของแซ่บ แซ่บแฮงเด้อจ้าลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าสูตรพี่ว่านน่ะสูตรบ้านๆแบบว่าเฮาบ่ต้องไปแบบว่าเท่านั้นเท่านี้อะเครื่องน่ะมันอยู่ที่เฮาปรุงเพราะว่าอันตามพี่ว่านบอกนั่นล่ะไอ้ไก่กิโลหนึ่งแล้วก็เลือดจั่งซี้ก้อนหนึ่งเฮาก็ใส่ อ่าบักฟักหน่วยหนึ่งเฮาก็ใส่อ่าอิหยังเกาะซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เฮาก็ใส่พริกแกงแค่สองขีดแล้วก็ใส่กะปิช้อนหนึ่งจบเลยกะปิอย่างดีเด้อพี่น้อง อืม แซ่บแฮงเด้อ พี่ว่านน่ะเบิ่งเนี่ยสีสันมันสิเฮ็ดให้เฮามันสิแซ่บแหมอันที่พริกกันแหมคันแม่นมีพริกแดงให้แต่สิแซ่บแฮงหั่นเข้าไป เผ็ดกำลังดีเด้อจ้าพี่น้องของแซ่บ